สวัสดีครับวันนี้ก็จะมีเมนูผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูสับน้ำมันหอย วันนี้ได้หน่อไม้ฝรั่งมา300 กรัมหรือ 3 ขีดนะครับ นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หน่อไม้ฝรั่งก็ นำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะนำมาลวกกินหรือว่าทานสดๆก็ได้ นำมาทำเป็นเมนูผัดก็ได้หลากหลายเมนูนะครับ ล้างสะอาดเรียบร้อยดีแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็จะมาหั่นกันนะครับ เราก็จะหั่นส่วนที่แก่ออก เพราะว่าเวลาผัดออกมาแล้วเคี้ยวเขาจะไม่ขาดนะครับ ความยาวก็ตามชอบได้เลยพอดีคำ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาลวกหน่อไม้ฝรั่งก่อนนะครับ จุดแก๊สใช้ไฟแรงตั้งหม้อใส่น้ำรอน้ำเดือด นำหน่อไม้ฝรั่ง ลงไปลวกประมาณ 2 นาที พอสุกแล้วก็นำไปนอกในน้ำเย็นได้เลยนะครับ ในน้ำที่เย็นจัด เราก็จะมาโขลกกระเทียมต่อไว้ก่อน วันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทยประมาณ 1 หัวนะครับ วัตถุดิบก็จะมี น้ำตาลทราย น้ำมันหอย กระเทียม น้ำเปล่า หมูสับ หน่อไม้ฝรั่ง น้ำปลา ต่อมาจุดแก๊สใช้ไฟกลางตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันเริ่มร้อน ใส่กระเทียมไทยลงไปเจียวให้เหลืองหอมดีนะครับ กระเทียมเหลืองหอมดีแล้วใส่หมูสับ 2 ขีดหรือ 200 กรัมลงไปผัดให้สุกเลยนะครับ ใช้เวลาผัดไปสักพักหมูเริ่มสุก ปรุงเครื่องด้วยน้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาลทราย น้ำเปล่า ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน หน่อไม้ฝรั่งก็มีประโยชน์หลายอย่าง เช่น ช่วยลดน้ำหนัก เพราะหน่อไม้ฝรั่งมีไฟเบอร์สูง มีแคลอรี่ต่ำ ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ ลดอาการท้องอืดและแก๊สในกระเพาะอาหาร หน่อไม้ฝรั่งมีสารต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่ ช่วยบำรุงครรภ์ลดความเสี่ยงต่อการพิการในเด็กทารกในครรภ์ ยังช่วยบำรุงเลือดและบำรุงสมอง หน่อไม้ฝรั่งมีวิตามินเค ช่วยดูดซึมแคลเซียม ช่วยลดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เพราะมีฤทธิ์เป็นยาช่วยขับปัสสาวะได้ดี แต่หน่อไม้ฝรั่งก็ไม่เหมาะกับทุกคน ท่านใดที่เป็นไทรอยด์ไม่ควรทาน และเป็นเกาต์ห้ามทาน เพราะจะทำให้ปวดตามข้อมากขึ้น สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ